ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ที่คนไทย ทั่วโลกทั่วจักรวาลนี้นะครับผมสรพงษ์ชาตรีขณะนี้กำลังพูดอยู่ที่ มหาวิหารอุทยานลานบุญมูลนิธิของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับพี่น้องครับอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเริ่มก่อสร้างเมื่อ วันที่ 29 นะครับเมษายนพ.ศ. 41 นะครับ 2541 ก็เริ่มสร้าง รูปเหมือนไว้ที่วัด ศรีสุดาแล้วก็ถอดพิมพ์หล่อเศียรที่วัดระฆัง นะครับนำมาประกอบที่นี่227 ชิ้นนะครับนำมาเชื่อมเป็นชิ้นๆนะครับเสร็จเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2543 นะครับอยู่บนที่ดิน3 ไร่ ซื้อไร่ละ 300,000 ขณะนั้นยังไม่มีที่ดินนะครับตั้งเป็นมูลนิธิเริ่มสร้างหลังคา เริ่มสร้างสวนขณะนี้ขยายที่ดินออกไป150 ไร่ นะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่มีความเคารพในหลวงปู่โตก็มากันมากรู้ข่าวที่นี่จะมีราดหน้าเลี้ยงตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น นะครับท่านผ่านมาทางภาคอีสานก็เรียนเชิญ ต้นไม้ทุกต้นที่ท่านเห็นนะครับยกเข้ามาจากกลางทุ่งกลางนา หินที่ท่านเห็นยกเข้ามาจากกลางทุ่งกลางนานะครับสระน้ำที่นี่ไม่มีก็ขุดขึ้นมาเอาปลามาเลี้ยง นะครับเพื่อลูกหลานปู่โตมาผ่านมาทางภาคอีสานก็แวะมาเที่ยวชมสวนปลามาชมสวนหินมาชมสวนต้นไม้นะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันมรณภาพหรือวันตายของปู่โต137 ปีแล้วครับพี่น้อง ทุก 22 มิถุนาเราก็จะนิมนต์พระมาประมาณ200 รูปนะครับทำอาหารถวายพระถวายสตังค์พระถวายปัจจัยพระ มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้โรงเรียนต่างๆอย่างปีนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับมอบรถยนต์ให้โรงเรียนเทศบาล1,300,000 หรือ1,200,000แล้วก็มอบเสาธงให้โรงเรียนราชสีมา1,900,000 มอบเครื่องคอมพิวเตอร์25 เครื่องให้โรงเรียนอาชีวะโคราช นะครับแล้วก็มอบเครื่องถ่ายเอกสารให้ อำเภอสีคิ้ววัดห้วยลุงเอาไว้ใช้ในการต่างๆแล้วก็มอบคอมพิวเตอร์มอบอุปกรณ์15 รายการวันนี้นะครับ15 รายการเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สรพงษ์ได้มามอบให้กับพี่น้องนะครับ ก็เป็นเงินที่พี่น้องนำมาถวายปู่โตสรพงษ์จะไม่เก็บไว้นะครับส่วนหนึ่งสร้างโรงทานโรงอาหารสร้างที่ กันแดดกันฝนให้กับคนที่มาไหว้หลวงปู่โตนอกนั้นก็แจกจ่ายไปยังผู้ยากไร้อย่างวันนี้แจกของผู้สูงอายุก็จะมีตังคนละ1,000 บาทเกือบ300 คนในของในกระจาดนั้นก็อีก600 บาทคนละ 1,600 1,600 300 คน นะครับ เงินพี่น้องมาทำบุญกับปู่โต ก็จะอยู่ที่นี่แล้วก็ไปถึงประชาชนเด็กเรียนดียากจน ใครไม่มีทุนเรียนหมอก็เอามาฝาก แต่ต้องเป็นคนดีมีศีลมีธรรมด้วยนะ เรียนเก่งไม่มีคุณภาพ ไม่มีคุณธรรมเราไม่ได้ นะครับ พ่อแม่ยากจนเป็นหมอไปก็เยอะ เป็นวิศวะก็เยอะ เป็นสาธารณสุขเป็นพยาบาล มากมายก่ายกองครับ เพราะเงินของพี่น้องไม่ใช่เงินของสรพงษ์นะครับ บางท่านหูบอกสรพงษ์รวยเข้าใจผิด ทุกบาททุกสตางค์ท่านมาให้ปู่โตปู่โตท่าน อนุโมทนาแต่ท่านไม่จับตังค์ท่านไม่ใช้ตังค์ท่านไม่ฉันน้ำไม่ฉันอาหาร เพราะท่านอยู่ในโลกทิพย์ท่านมีอาหารทิพย์ มีความเป็นทิพย์นะครับ บุญกุศลก็ตกไปหาพี่น้อง สมมติอย่างมีข้าว1 เม็ดถ้าเราเก็บไว้สรพงษ์เก็บไว้ โดยไม่เอาไปปลูก ไม่เอาไปให้เขากินก็จะเป็นบาปงั้นผมเก็บเงินพี่น้องเนี่ยบาป ผมต้องแจกให้หมดแจกให้หมด แจกให้หมด ลงไปในอิฐในหินในดินในทรายลงไปในดิน นะครับ ลงไปในอุปกรณ์การเรียนการสอน ลงไปในมนุษย์ ให้อิ่มหนำสำราญให้ได้มีความรู้ นะครับ อย่างนี้เป็นตัวอย่างก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผ่านไปผ่านมาเสาร์อาทิตย์สรพงษ์ชาตรีอยู่นะครับ10 ปีแล้วไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์ จะทำงานจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์อยู่ตลอดนะครับ ขอเรียนให้ทราบ แล้วก็ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาน้อย ถ้าท่านสงสัยอะไรประการใด แวะมาถามผมได้เสาร์อาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ ครับก็มีเรื่องหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับสรพงษ์ชาตรีและชาวคณะมีคุณไพรัตน์สังวริบุตร เจ้าของบริษัทดีด้าดาราวิดีโอสามเสียนที่สร้างหนังสร้างละครเนี่ยก็มีความเคารพในรอยพระบาทภูเขาคิชฌกูฏหรือหลวงพ่อเขียนนะครับ ก็ไปไหว้ทุกปีฤดูเทศกาลที่เปิดให้ไหว้เอาระฆังไปถวาย นะครับท่านบอกว่าปีหน้าใกล้วัน คล้ายวันเกิด 80 ของหลวงพ่อครับลูกศิษย์ก็จะจัดพิธีใหญ่โตมโหฬารนะครับท่านได้เห็นที่สรพงษ์พูดวันนี้ถ้าทราบข่าวแล้วก็บอกต่อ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 นะครับ ใครเคยไปเขาคิชฌกูฏเตรียมฟังข่าวให้ดีนะครับ ประมาณเดือน 80 ของหลวงพ่อเขียนประมาณเดือนไหนนะครับ ก็คงติดตามข่าวตามวิทยุทีวีหนังสือพิมพ์นะครับ ไปกันให้ได้นะครับ เขาไปขอโชคขอลาภขอความสุขขอความเจริญที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มาก ขอแล้วสำเร็จทุกรายนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องเคารพด้วยกายวาจาและใจ ท่านต้องเป็นคนดีนะครับ ความดีจะส่งเสริมท่านนะครับ ครับขออนุโมทนาขอบคุณครับ